สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 11 โมง อากาศก็ครึ้มๆเหมือนกับฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็มาดูการปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่อีสาน ตรงที่ผมปลูกก็คือเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมาดูสถิติ การปลูกทุเรียนที่อีสาน ที่เขาบอกว่านะครับตามที่ผมได้ข้อมูลมา เขาจะบอกว่า ปลูกทุเรียน ที่ได้ผล ที่มีผลผลิตสามารถได้กินได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 ปีขึ้นไป ประมาณนี้นะครับตามที่ผมได้ข้อมูลมา แต่ที่สวนที่ผมปลูก นะครับ ที่ผมปลูกมาก็ ติดดอก ตั้งแต่อายุ 3 ปีนะครับ ก็เป็นต้นนั้นนะครับ ปลูกมาได้ 3 ปีกว่าๆก็ติดดอก หลังจากนั้นก็ 4 ปี 4 ปีก็ติดดอกเหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการติดดอก 2 ปีซ้อน แต่ผลผลิตนะครับ ผลผลิต อาจจะ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับยังมีปัญหาอยู่ ก็มาดูนะครับว่าจะเป็น สถิติ ที่มี ที่เขาบอกว่า 5 ปีขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นไหม ที่แรกนะครับ ปีที่แล้วก็ 3 ปีติดดอก น้อยนะครับ แต่ ลูกโตได้ ลูกโตขนาดกำปั้นเนาะใหญ่กว่ากำปั้น แต่เนื่องจากว่าเขามีลูกน้อยนะครับมีลูกไม่เยอะ ก็ทำให้สลัดลูกทิ้ง อีกอย่างก็อายุ 3 ปีกว่าๆนะครับปีที่แล้ว ปีนี้ติดดอกเยอะ ติดดอกเยอะมากนะครับ แต่ปัญหาปีนี้ ที่พบเจอนะครับ ก็จะเจอฝนมาไว ปีนี้ฝนมาเร็ว ดอกบานวันไหน ฝนตกวันนั้นนะครับ แล้วก็ตกแรงด้วย ก็ทำให้ดอกนี่ร่วงนะครับหางแย้นี่ร่วงกองระนาวเลย ยิ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับที่นี่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น ฝนตกหนักมากนะครับ ตกแรงตกหนักเลย ตกตลอดทั้งคืนนะครับ เมื่อวันจันทร์ ก็ทำให้ดอก ร่วงนะครับ ร่วงออกมาเยอะเหมือนกัน ส่วนลูกที่ขึ้นประมาณไข่นกกระทาเนาะ ก็ร่วงเหมือนกันนะครับร่วงเลย ตกตั้งแต่เย็น ถึงเช้านะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับ อันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ผมจะไม่ไปพูดว่า มันร่วงเพราะฝนตกร่วงเพราะ เป็นอย่างง้นอย่างนี้ นะครับ หรือว่าเราอาจจะดูแลไม่เป็นนะครับดูแลอาจจะยังไม่ถึง นะครับ ก็จะพูดตามความจริง นะครับ ก็จะไม่มีการแก้ตัวว่า ทำไม่ถูกอะไรยังไงนะครับ ตามที่เราทำมาทำแบบไหนเจอสภาพแบบไหน ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วไม่มีฝนเลยนะครับหลังจากติดดอก ดอกจะโตแบบ โตเร็วนะครับโตแล้วก็ขึ้นลูกได้ไวมากนะครับ แต่เขาติดดอก น้อยเกินไปเนาะปีที่แล้ว ปีนี้ติดดอกเยอะ เจอสภาพฝนมาไวนะครับ ปีที่แล้วก็ร้อนนะครับร้อนมากๆปีนี้ฝนมาเร็ว ฝนมาไว มีลมนะครับ นี่ครับ <laughs> ดูหางแย้ เหลือแค่นั้นแหละนะครับ คิดว่า รอดยากนะครับรอดยากเนี่ยข้างล่างก็เหลือเนี่ยเหลือช่อเดียวเหลือ2นะครับเหลือ2ตรงนั้น นะครับเหลือ2เนาะ ข้างล่างก็ตรงนี้ก็เหลือประมาณนี้ ข้างบนก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นี่ ยังมีอยู่ ก็ออกเฉียวๆนะครับ ดูเหมือนทำท่าจะดีแต่ก็ ร่วงนะครับเนี่ยข้างบนก็มีนะครับข้างบน ก็มีอยู่ หางแย้นะครับมันอาจจะไม่เห็นนะบังมันบัง ติดที่ใบนะครับติดที่ใบ เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวก็คิดว่า ปีนี้ก็ไม่น่าจะผ่านนะครับ ติดนะครับ ติดมีปัญหาแบบนี้แหละนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับมาดูคลิปก็แนะนำ ให้ นำ0 52 34มาพ่นนะครับ มาพ่นมาฉีดพ่น เป็นการบังคับใบอ่อน ผมก็มีการฉีดพ่นไปครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากฉีดพ่นก็เจอฝนก็ร่วงอยู่ดี ก็เอาไม่อยู่นะครับผมบอกว่าผมเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการฉีดพ่นแคลเซียมโบรอน บวกออกซินเข้าไปนะครับอะโทนิกบวกเข้าไป ก็เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆ ใบก็ ใบแก่เขาเยอะนะครับใบแก่เขาเยอะ ใบอ่อนก็มีส่วนอยู่นะครับมีส่วนอยู่แต่มันมีน้อยนะครับเนี่ยใบอ่อน ผมฉีด0 52 34ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ฝนก็มาตกนะครับ ชื้นนะครับ ฝนตกวันนั้นตกตั้งแต่ ตอนเย็นถึง6 โมงเช้า คิดดูนะครับ ตกแรงด้วยนะครับ อันนี้เราอาจจะดูแลไม่ดีเนาะเราอาจจะดูแลไม่ดีก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ในพื้นที่ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่ ออกดอกใหม่ๆนะครับ ผมก็ให้น้ำเนาะ ให้น้ำก็ถือว่าให้น้ำดีนะครับให้น้ำถูกเลย เพราะว่าดอกทุเรียนบานช่วง5 โมงเย็นนะครับ5 โมงครึ่งนะครับ ไปถึงประมาณ2 ทุ่มเขาบานนะครับ บานตั้งแต่เนี่ยประมาณ5 โมงครึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มจะบานแต่6 โมงนะครับ6 โมงเขาก็บานขึ้นมา6 โมงกว่าๆไปถึงทุ่มเนี่ยเขาจะบานหมดเลยนะครับ อันนั้นคือให้น้ำถูกนะครับ ให้น้ำดีเลย แต่ดอกบานพอขึ้นหางแย้วันหลังฝนก็มาตกใส่ อันนี้เราก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเพื่อที่เราได้ปลูกทุเรียนเราจะได้ศึกษานะครับ ว่าแต่ละปีเราเจออะไรบ้างนะครับ เจออะไรบ้าง ความร้อน ฝนนะครับ ลมหนาว ปีนี้หนาวนานหนาวจัด ฝนมาเร็ว ปีที่แล้ว หนาวไม่นาน ไม่มีฝน แต่ร้อนจัดนะครับ เรานำ2 ปีนี้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ แล้วเราก็มาดูทุเรียน มาศึกษาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเพื่อที่เราจะได้ เรียนรู้กันไปนะครับ ผมก็ปลูกทุเรียนเนาะปลูกทุเรียนก็ปลูกไปแล้วก็ทำงานไปนะครับ เราเป็นการเรียนรู้เป็นการศึกษาเนาะ ก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันกัน ก็ถือว่าโชคดีอยู่ ปลูกมาได้โตขนาดนี้นะครับ รอบหน้าก็ เข้า5 ปีนะ ต้นนี้ก็ประมาณสิงหาเนาะ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เดือนสิงหาเนี่ย จะครบ 5 ปีนะครับ ต้นนี้นะครับ จะครบ 5 ปี เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนิดนึงนะครับ เข้าไปดูเส้นผ่าศูนย์กลางของทุเรียน นี่มันจะร่มหน่อยนึง จะนั่งสบายนะครับ <laughs> มีร่ม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถือว่าใหญ่ คืบไม่ได้นะครับ คืบไม่ถึงแล้วนะครับ 4 นิ้วประมาณ 8 นิ้วครับ เนี่ยโคนต้นประมาณ 8 นิ้ว ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณคืบเราประมาณ6 นิ้วกว่านะ คืบหนึ่งนะครับเหยียดๆเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ประมาณ7 นิ้วกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ถึงนะครับ ไกลอยู่นะครับ ถ้ามาตรงๆเนาะ ตรงนี้ก็น่าประมาณ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้วได้อยู่นะครับ ทุเรียนยังไม่ถึง 5 ปีนะครับ ประมาณนี้แหละครับผม เรียนรู้กันไปนะครับ ปีนี้นะครับ <laughs> ปีนี้ ไม่น่าจะได้นะครับ ก็มีอะไรเราก็มาทำคลิป มาเรียนรู้มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ